สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเลขสูตรนะครับ เอามาให้เพื่อนๆและสมาชิกได้ดูกันนะครับ จากที่ผมได้ ไปทำเพิ่มเติมมานะครับ ข้อมูลมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันเป็นดวงของเลขแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างปี 66 เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับปี 65 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ มันก็เหมือนกับดวงของคนนะครับ ปีนี้กับปีที่แล้วมันก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างมาดูตัวสีแดงนี่เห็นไหมครับ จริงๆแล้ว 04589 นี่เขาจะมาทุกงวดนะครับ ที่ผมได้อธิบายไปแต่ 1 2 3 4 5 งวดแล้วนะครับ ปี 65 งวดเขามาด้วยกัน 5 งวดนะครับ มาด้วยกัน 6 งวด ลงทั้งปีนี้ด้วยนะครับ 6 ออก 67 นะครับ เลขสูตรเราไม่มีนะครับ มันก็เป็น 67 เนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาไปร่วมกับ เลขต้องห้าม แล้วเราจะรู้ นะครับ แล้วเราจะรู้ข้อมูลที่มัน น่าจะจับอะไรกับอะไรนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะมามากที่สุดนะครับ เลข ต้องห้ามของเราก็ยังดีเหมือนเดิม 25 งวดผ่านแค่งวดเดียวนะเอาแค่หน้านี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ หรือปีแค่ปี 66 นะครับ เราพลาดแค่ต้นปีนะครับ เลขต้องห้ามของเรา มันมาแค่งวดเดียวคือออก 47 ฝั่งนี้ก็คือเลขต้องห้าม เห็นไหมครับ นอกนั้นก็ไม่มาเลยนะครับ ก็ต่อสำหรับเลข เบิ้ลนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยไม่ได้ทำนะครับ ถ้างวดไหนมาเราก็ต้องยอมจำนนนะ ตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับเลขเบิ้ลไม่ได้ทำนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลข สูตรกันนะครับ ตรงนี้ผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับ เลขสูตร 2 ตัวล่างนะ ปกติจะมี 5 ตัว เราจะต้องทำให้เป็น 6 ตัวนะครับ เราเอาแค่ปี 2566 นะครับ เอาตรงนี้นะมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงนะครับ ดูซิว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะแนวทางมันมาแบบนี้เราก็ต้องแก้ไขให้เป็นปีของปีนี้เขานะครับ ลองไล่ดูนะครับ เพื่อนๆลองไปไล่ดูนะครับ ตั้งแต่ออก 47 นะครับ คือ 015679 เขาจะต้องมีมาตลอด 15 งวดนะครับ ผมได้ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ บางครั้งเราเรียกว่าเลขสูตรแล้วกันนะ เราเรียกว่าเลขสูตรนะครับ การที่เขาจะมา 2 ตัวเนี่ยมีด้วยกัน 1 2 3 4 มี 5 งวดด้วยกันจาก 15 งวดนะครับ ก็ถือว่า มาตัวเดียวจะมามากกว่า 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะ 015679 มาทุกงวด โอเคนะครับ แล้วก็ เอามาร่วมกับอะไรครับ เลข ต้องห้ามของเรางวดนี้เห็นไหมครับ เราก็จะวงลงไปเลยว่า 015679 นะครับ 015679 นะครับ เพราะอย่างน้อยมันมาทุกงวดใช่ไหมครับแต่งวดนี้จะเป็นยังไงผมไม่ทราบนะครับ ผมทำตามสถิติ นะครับเอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ดูกันลองพิจารณากันดูนะ ด้านบนเนี่ย ก็คือมาหมดเลยนะเพราะฉะนั้นห้ามจับกันเองการที่จับ2ตัว เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ ตั้งเลยนะครับเลขต้องห้ามแล้วก็เอาเลขสูตรนะ015679วงกลมไปนะครับเดี๋ยวผม วงเลยก็ได้นะ จะได้รู้แนวทางกันนิดนึงนะแต่ผมยังไม่ได้สรุปนะครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับ015679ลองวงดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ0 0 1 5 6 7 9 5 6 7 9 เห็นไหมครับว่าเลขต้องห้ามของเรา คือห้ามจับกันเองเนี่ยไอ้2ตัวเนี่ยถ้ามา2ตัวมันห้ามจับกันเองนะครับด้านบนนะ เอามาจับกันด้านล่างนะครับ0นะครับถ้าเป็น0ก็เพื่อนก็ลองไปจับพิจารณาดูนะครับถ้าเป็นเลขเด่นของเพื่อนก็ถ้าชอบ0นะครับ โอกาสที่เขาจะมา0 1เนี่ยมันน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น5 6ที่ผมได้บอกนะครับบวกกันให้ได้เลขบวกกันให้ได้5 6 7 8 9 10 11 12 13ให้อยู่ตรง13นะครับก็โอกาสที่06 05 06 7จะมาก็สูงนะครับส่วน9นะครับ9 9นี่9 6 9 7 9 5 9 6 9 7นี่โอกาสไปได้น้อยนะครับ ถ้า9ก็น่าจะเป็น19แต่19มันออกไปหรือยัง นะครับ19 19ยังไม่ออกนะครับ19ออกไปหรือยังล่างนะครับ19ยังไม่ออกเลยนะ19นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะการจับถ้ามา2ตัวนะครับมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้คือตัวสีน้ำเงินเนี่ย2ตัวนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาตัวเดียวก็เอา1 5 6 7เนี่ยมาจับกับเลข3 4 8นะครับเพราะว่า2เพราะว่าอะไรครับ2หลัก10เขาไม่ได้มานะเราจะมาจับกับ2ก็ได้นะครับเอาจะมาจับกับ2ก็ได้แต่เอา2เนี่ยไปอยู่หลักหน่วยนะครับเพราะ2หลัก10เขาไม่มา35งวดแล้วนะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วก็ลองจับลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ผมนำมาบอกกับเพื่อนๆและสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะสวัสดีครับ